สวัสดีครับ พูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ วันนี้ช่างตั้มก็จะมาส่งที่สุรินทร์ใช่ไหมครับ จังหวัดสุรินทร์อำเภอกาบเชิงปะ
กาบเชิง
อำเภอกาบเชิงนะครับพ่วงข้างตัวนี้ไซส์ใหญ่พิเศษจัมโบ้พิเศษ รุ่นแรกของช่างตั้มเลยนะครับ ความกว้าง กว้างมากนะครับ ตัวนี้เป็นพ่วงข้างขายของนะครับ พ่วงข้างขายของ ลูกค้าเห็นอาจจะไม่รู้ว่าจะขายของยังไงนะครับ ส่วนประกอบ เป็นพ่วงข้างขายของและ VIP ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบตัว VIP ให้ดูก่อนนะ ตัวนี้เห็นเป็นบรรทุกแล้วนะครับ มาดูตัว VIP กัน คันนี้ส่วนประกอบค่อนข้างที่เยอะมาก ตัวนี้จะเป็นเบาะนั่งหลังนะครับ เป็นเก้าอี้ก็ได้ด้วยนะครับ สวมเข้าไป หนึ่งนะครับ อันนี้คือจะเป็น VIP แล้วนะครับ เบาะตัว L แล้ว ถามว่าตัวพิงหลังมีไหม มีให้ครับ สามารถถอดได้ด้วยนะครับกล้องตามมาดูตัวพิงหลัง ตรงนี้นะครับ เป็นเบาะพิงหลัง นะครับสวมเข้าไปเลย เนี่ยฮะ แล้วก็ล็อกน็อตได้เลยนะครับ ส่วนเบาะพิงข้าง ตัวนี้นะครับ ส่วนประกอบดูไปเรื่อยๆนะครับ คุณลูกค้า ส่วนประกอบปึ๊บนี่ฮะ เป็น VIP แล้วนะครับ กว้างมากนะครับ ตัวนี้นั่งได้ 1 2 3 4 5 6 7 คน 8 คน 10 คนยังรับไหวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำเป็นพ่วงข้างขายของให้คุณพี่ดู คุณลูกค้าดูนะครับ ถอดนะ หนึ่ง ถอดสอง ตอนนี้จะเป็นพ่วงข้างขายของแล้วนะครับ ถาดตัวนี้สามารถวางนะครับ ด้านหลังก็ได้ นะครับ ด้านหลังก็ได้ ด้านหน้าก็ได้ ตามมา ด้านหน้าก็ได้นะครับ ตัวนี้คุณพี่เขาขอเป็นด้านหน้า หนึ่งละ ถาดกลาง ตามมา อันนี้คือส่วนประกอบจะเป็นป้ายนะครับจะเป็นป้าย ถาดตัวนี้คุณพี่เขาจะขาย อาหารตามสั่งหนึ่งหลุมนะครับ แล้วก็จะเป็นหอยทอดอีกหนึ่งหลุมนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่อำเภอกาบเชิงนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับ สังเกตง่ายๆพ่วงข้างช่างตั้มจะมีรูปผีเสื้อนะครับ มา ตรงไหม โอเค เป็นพ่วงข้างขายของแล้วนะครับ อันนี้คือถาดกลาง นะครับห่อพลาสติกมาไกลระยองด้วย ขาดหมดเลย ด้าน ตรงกลางพ่วงนะครับอีกหนึ่งส่วน ตัวนี้ นะครับ เป็นถาดรับด้านข้าง เอาไว้วางสินค้า หมูเห็ดเป็ดไก่ไก่ย่างอะไรก็แล้วแต่นะครับ เข้าไปเลย โอ้โหสองตา นี่ฮะ อันนี้คือพ่วงข้างขายของของช่างตั้มรุ่นไซส์จัมโบ้พิเศษแต่ยังไม่ท็อปนะครับ ด้านนี้นะครับ จะมีกันศาสตร์ให้ เดี๋ยวผมใส่ ป้ายให้ก่อน มีป้าย บนหลังคาด้วย นะครับ อันนี้คือป้ายนะครับ คุณลูกค้าดูตามผมนะดูไปเรื่อย <laughs> อันนี้คือป้ายนะครับถอดได้หมดนะของช่างตั้มเนี่ย ทางนี้ <laughs> ทาง โอเค อันนี้คือป้ายด้านข้างนะครับ ป้ายด้านหลังก็มีให้นะครับ มาแต่งหน้านะ ป้ายด้านหน้าก็มีให้นะครับประกอบให้ดูเลย ปึ๊บปึ๊บ อ่ะป้ายด้านหลัง ร้อนดีมาก ก็จะประมาณนี้นะครับ กันศาสตร์ ก็มีให้อีก เห็นไหมฮะ กันศาสตร์ด้านข้างก็มี ต้องตามมา กันศาสตร์ด้านข้างก็มีอีก อ่ะตามมา กันศาสตร์ด้านหน้า ก็มีอีก น่าจะใหญ่กว่ารถกระบะนะครับ ครับผมเสร็จสับแล้วน่าจะใหญ่กว่ารถกระบะตอนเดียวด้วยซ้ำไปนะครับเป็นบ้าน หลังเล็กๆหลังหนึ่งเลย นะครับ เป็นบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งเลยใช้งานได้คุ้มค่ามากพ่วงข้างตัวนี้จัมโบ้พิเศษนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับ Facebook พ่วงข้างช่างตั้มนะครับมี TikTok ก็มี Instagram ก็มีนะครับ แล้วก็ ทาง YouTube นะครับก็จะมี พ่วงข้างช่างตั้มอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งเย็นเย็น เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่ง เกือบลืม ไฮไลท์ของช่างตั้มเนี่ยคิดเป็นเดือน ตัวนี้ลูกค้าบอกว่า อยากได้เบาะนั่งเอาไว้สำหรับ ผัดทำกับข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่ บนรถเลยสวมเข้าไป นี่ เห็นไหมฮะ ไม่ถอดก็ได้นะ ไม่ถอดก็ได้เห็นไหมฮะ ไม่ถอดก็ได้นั่งผัดข้าว ปึ๊บ อย่าเพิ่งวิ่งวิ่งใจเย็นๆนั่งตรงนี้ <laughs> ลูกค้าเขาขำ คุณพี่ขำว่าช่างตั้มคิดได้ไงนี่ฮะนั่งก็ชิวๆเลยนะครับเป็นเบาะนั่ง แจ๋วชอบตะกร้าเก็บของใต้หลังคาพัดลมนี้ลูกค้าซื้อมาผมไม่แถมนะครับผม ลงง่ายขึ้นสะดวก แอร์ไม่มีนะครับไม่มีแอร์ โอเคนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายสไตล์ช่างตั้มสวัสดีครับ